จากกากไปเทพใน King Legacy อี พี หนึ่ง จะเป็นยังไงเมื่อผมต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ศูนย์โดยที่ไม่ trade ของจาก ไอ ดี หลักมาช่วยเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เมื่อเริ่มมาผมก็ได้กดรับของจาก Daily Reward ซึ่งผมก็ได้เป็นผล sprint มานะ แล้วก็แน่นอนว่าไร้ประโยชน์ และแผนต่อไปของผมนั่นก็คือการออกเซิร์ฟเข้าใหม่ หาเซิร์ฟที่มีคนทิ้งผลปีศาจเอาไว้อยู่ เพราะผมบอกเลยว่าการเริ่มต้นโดยที่ไม่มีผลปีศาจใช้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเลย และแล้วในที่สุดผมก็ได้เจอเป็นผลยีราฟ ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบหม่ำเข้าไปทันที จากนั้นก็ได้มารับ quest แล้วก็ได้เวลาเริ่มฟาร์มเวล และสำหรับ stat ในช่วงแรกๆผมก็จะเน้นอัพผลเป็นหลักนะ เพราะผมรู้สึกว่าการอัพผลเนี่ยมันจะทำให้ damage เราแรงขึ้นเยอะมาก และมันจะช่วยให้การฟาร์มของเราผ่านไปได้ง่ายขึ้น แต่พอฟาร์มไปอีกสักพักผมก็รู้สึกว่าผลยีราฟมันฟาร์มยากไปหน่อย เพราะงั้นผมก็เลยออกเซิร์ฟเข้าใหม่หาเซิร์ฟที่มีคนทิ้งผลปีศาจไว้ และในเซิร์ฟนี้ผมก็ได้เจอกับคนที่มีสามดาบโลกสองนะ และผมที่กำลังจะพิมพ์ขอผลเข้าไปเนี่ยแต่ก็ลืมไปเลยว่ารหัสนี้ผมยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนี่หว่า เพราะงั้นผมก็เลยลองกระโดดกระโดดใส่เขาดูแต่เหมือนเขาจะไม่สนใจผมสักเท่าไหร่ ซึ่งผมก็คิดว่าช่างแม่มใช้ผลยีราฟฟาร์มต่อก็ได้วะ แต่ในขณะที่กำลังฟาร์มอยู่ก็มีมอนพวกนี้เกิด ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอุปสรรคต่อการฟาร์มของเราอย่างมาก ถึงแม้ว่าผมจะพยายามสู้กับพวกมันแล้วแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย เพราะงั้นผมก็เลยพยายามที่จะฟาร์มไปซิกแซกหลบพวกมันไป แต่สุดท้ายก็โดนเก็บอยู่ดี และหลังจากที่ฟาร์มไปตายไปอยู่หลายรอบในที่สุดผมก็ขึ้นเป็นเวลยี่สิบสักที แต่ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนจุดฟาร์มเนี่ยอยู่ดีๆผมก็เห็นต้นไม้ passive เกิด ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบเข้ามาเก็บทันที และมาลุ้น passive กันดีกว่า ซึ่งในรอบนี้ passive ที่ผมได้ก็ถือว่าดีเลยนะสำหรับสมุดเริ่มต้น แต่ passive เขียวอันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เพราะผมคิดว่ามันคงไม่มีใครถือดาบมังกรมาไล่ฟันผมในโลกหนึ่งหรอกมั้ง จากนั้นก็ได้เวลาเปลี่ยนจุดฟาร์มสักที แต่ในเมื่อไม่มีคนใจร้ายมากวนแล้วก็เลยทำให้การฟาร์มของผมเนี่ยผ่านไปได้อย่างราบรื่น และผมก็สามารถขึ้นไปเวลสามสิบได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ได้เวลาเปลี่ยนจุดฟาร์มอีกแล้ว และหลังจากที่ฟาร์มอยู่ไม่นานในที่สุดผมก็ปลดล็อก skill สุดท้ายของผลยีราฟมาแล้วนะ และไม่รอช้าผมก็รีบกดใช้ทันที ซึ่งก็อู้ ว้าวโคตรดี โอเคผมใช้ผลยีราฟต่อก็ได้ และหลังจากที่ฟาร์มอยู่อีกไม่นานในที่สุดผมก็ขึ้นไปเวลห้าสิบแล้วนะ แต่ผมจะยังไม่ย้ายไปฟาร์มเกาะบาร์กี้ตอนนี้เพราะผมยังไม่ได้ดาบไทชิงิเลย และในขณะที่ฟาร์มอยู่อยู่ดีๆก็มีคนมากวนอีกแล้ว ซึ่งผมก็ทำอะไรมันไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็เรียบร้อยครับ จากนั้นผมก็ได้มาตีสโมเกอร์เพื่อล่ากระบองของมันต่อ แล้วก็เรียบร้อยไปอีกอัน จากนั้นก็ได้เวลาเดินทางไปที่เกาะบาร์กี้ แต่ว่าตอนนี้ตังค์ผมก็ไม่ค่อยมีนะ เพราะงั้นก็ซื้อเรือกากๆมาก่อนก็แล้วกัน และพอมาถึงก็ set spawn จากนั้นก็ได้เวลาฟาร์มเวลต่อ และหลังจากที่ฟาร์มต่ออีกสักพักผมก็ขึ้นไปเวลร้อยแล้วนะ แล้วก็ได้เวลาเปลี่ยนเกาะอีกแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยออกเดินทางไปที่เกาะมารีนทันที และพอมาถึงก็เหมือนเดิมครับ set spawn จากนั้นก็ได้เวลาฟาร์มเวลต่อ และในขณะที่ฟาร์มอยู่ผมก็ได้ของแต่งชิ้นแรกมาแล้วนะ ซึ่งก็คือกามของมอร์แกนนั่นเอง และถึงแม้ว่ามันจะมีประโยชน์หรือไม่มีก็ตามแต่ผมก็ขอใส่ๆมาก่อนก็แล้วกันดีกว่าไม่มีของแต่งใช้ และในที่สุดผมก็ขึ้นไปเวลร้อยแปดสิบเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าตังค์ผมก็ใกล้จะครบห้าหมื่นแล้วเหมือนกัน เพราะงั้นผมก็เลยฟาร์มต่ออีกนิดนึง จากนั้นก็ได้มาซื้อ skill โซลูกับคนที่ทรงผมคล้ายๆมิกุ แต่เท่านี้ผมก็สามารถ teleport กับเขาได้สักที จากนั้นก็ได้ออกเดินทางไปที่เกาะอาลองปาร์ค และพอมาถึงก็เหมือนเดิม set spawn แล้วก็ได้เวลาฟาร์มเวลต่อ และหลังจากที่ฟาร์มอยู่ไม่นานในที่สุดผมก็เวลสองร้อยห้าสิบสักที แแล้วก่อนที่ผมจะได้เดินทางไปที่เกาะต่อไปเพื่อฟาร์มเวลเนี่ยผมก็ได้เดินทางกลับมาที่เกาะแรกก่อนนะเพราะตอนนี้ตังค์ผมมีพอที่จะซื้อกุญแจทองแดงได้แล้วเพราะงั้นผมก็เลยซื้อมาเลยสองดอกจากนั้นก็ได้เวลาสุ่มผลและผลแรกผมก็ได้เป็นผลสปินเหมือนเดิมเกลือและผลที่สองผมก็ได้เป็นผลไดโนเสาร์คอยาวซึ่งผมก็คิดว่าผลไดโนเสาร์คอยาวเนี่ยน่าจะดีกว่าผลยีราฟนะเพราะงั้นผมก็เลยหม่ำเข้าไปทันทีและก่อนที่ผมจะได้ไปฟาร์มเวลต่อเนี่ยผมก็ได้มาลอง skill นิดนึงนะซึ่ง skill มันก็ถือว่า damage แรงเลยแหละแถมกว้างด้วยแต่ติดตรงที่ skill มันช้าไปหน่อยก็แค่นั้นโดยรวมแล้วก็น่าจะดีกว่าผลยีราฟแหละจากนั้นผมก็ได้เดินทางมาที่เกาะเรือลอยได้แล้วก็ได้เวลาฟาร์มเวลต่อแต่ถึงแม้ว่าผลไดโนเสาร์คอยาวจะ damage แรงก็จริงแต่ผมรู้สึกว่ามันลากมอนยากเกินไปหน่อยเพราะงั้นผมก็เลยเดินทางกลับมาที่เกาะแรกจากนั้นก็ได้มาซื้อกุญแจทองแดงเพิ่มแล้วก็กลับมาสุ่มผลอีกรอบซึ่งผลแรกผมก็ได้เป็นผลระเบิดเกลืออีกแล้วและผลที่สองผมก็ได้เป็นผลหนามเกลือจากนั้นผมก็ได้เอาผลเกลือๆทั้งหมดเท่าที่จะหาได้มาแลกเป็นกุญแจทองแดงแล้วก็กลับมาสุ่มผลอีกรอบและในรอบนี้ผมก็ได้เป็นผลบิ๊กมัมซึ่งถึงแม้ว่าถ้าเทียบกับผล epic ผลอื่นมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่โดยรวมแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่าผลไดโนเสาร์คอยาวแล้วนะเพราะงั้นผมก็เลยกินเข้ามาจากนั้นก็ได้กลับมาฟาร์มเวลต่อซึ่งมันก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้อยู่และในขณะที่กำลังฟาร์มอยู่อยู่ดีๆก็มีมอนพวกนี้เกิดอีกแล้วซึ่งผมก็พยายามจะแก้แค้นแต่ก็โดนพวกมันฆ่าเหมือนเดิมและในรอบนี้เหมือนว่าผมจะไม่ได้สู้คนเดียวเพราะอยู่ดีๆมีไดโนเสาร์จากไหนไม่รู้มาช่วยผมและพวกเราก็ได้ร่วมมือกันจนในที่สุดก็สามารถฆ่ามันได้และผมก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปเก็บกล่องทันทีซึ่งก็เกลือครับไม่ได้ธงไม่ได้ดาบลุงจากนั้นก็ได้เวลาฟาร์มเวลต่อและเวลาก็ผ่านไปอีกไม่นานในที่สุดผมก็ขึ้นเป็นเวลสี่ร้อยแล้วนะแล้วก็ได้เวลาเปลี่ยนเกาะฟาร์มอีกแล้วเพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปที่เกาะหิมะทันทีแล้วพอมาถึงก็ set spawn และในขณะที่ผมกำลังจะเริ่มฟาร์มเวลในเกาะหิมะเนี่ยอยู่ดีๆมอนพวกนี้ก็เกิดอีกแล้วซึ่งมันก็โดนผมกับไดโนเสาร์ลุมฆ่าไปอีกรอบและในรอบนี้ผมก็เกลือเหมือนเดิมไม่ได้ธงไม่ได้ดาบลุงอีกแล้วและหลังจากที่ฟาร์มอยู่ไม่นานในที่สุดผมก็ขึ้นเป็นเวลห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วนะก็หมายความว่าได้เวลาเปลี่ยนเกาะอีกแล้วเพราะงั้นผมก็เลยเดินทางมาที่เกาะทะเลทรายจากนั้นก็ set spawn และอยู่ดีๆก็มีคนใช้ผลสายฟ้ามาเปิดผมเฉยเลยซึ่งผมก็พยายามจะสู้มันกลับนะแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เพราะผลบิ๊กมัมมันกากเกินและสุดท้ายก็โดนมันเก็บไปแต่ก็ช่างมันกลับมาฟาร์มของเราต่อดีกว่าเพราะตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากเสียเวลา พี วี พี กับใครสักเท่าไหร่และหลังจากที่ฟาร์มต่ออีกสักพักตอนนี้ผมก็มีตังค์ครบห้าแสนเรียบร้อยแล้วนะก็หมายความว่าผมสามารถซื้อฮาคิเกาะได้แล้วนั่นเองเพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบซื้อเรือมาจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่เกาะชาบอนดี้และพอมาถึงก็วิ่งหาอยู่สักพักเลยครับว่าตัวขายฮาคิเกาะมันอยู่ตรงไหนวะผมลืมแล้วอ๋ออยู่หลังตึกตรงนี้นี่เองและหลังจากที่ผมซื้อฮาคิเกาะเสร็จผมก็ได้กลับมาฟาร์มเวลต่อและหลังจากที่ฟาร์มอยู่อีกไม่นานตอนนี้ผมก็ปลดล็อก skill บินของผลบิ๊กมัมมาแล้วนะเย่เท่านี้การเดินทางข้ามเกาะของผมจะได้ง่ายขึ้นสักทีจากนั้นก็ได้มีแชงเกิดเพราะงั้นผมก็เลยรีบออกเดินทางไปที่เกาะมันทันทีเพราะคิดว่าน่าจะตีไหวอยู่ไหวก็บ้าละโดนสองทีแตกเลยจากนั้นผมก็ได้กลับมาฟาร์มเวลต่อและในที่สุดผมก็ขึ้นไปเวลแปดร้อยเรียบร้อยแล้วนะก็หมายความว่าผมสามารถเปลี่ยนเกาะได้อีกแล้วเพราะงั้นผมก็เลยเดินทางมาที่เกาะสกายเปียทันที และพอมาถึงก็ set spawn จากนั้นก็ได้เวลาฟาร์มเวลต่อ แต่ในขณะที่ฟาร์มอยู่ก็มีมอนพวกนี้เกิดอีกแล้ว ผมก็เลยส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วงอีกรอบ จากนั้นก็เข้าไปเก็บกล่องซึ่งก็เกลือเหมือนเดิมครับไม่ต้องเดา และในขณะที่กำลังฟาร์มอยู่ก็มีคนมากวนผมอีกแล้ว ซึ่งผมก็พยายามจะสู้แล้วนะ แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยอะจากนั้นพอฟาร์มต่ออีกไม่นานในที่สุดผมก็ขึ้นไปเวลพันสักที และก่อนที่ผมจะได้เปลี่ยนเกาะฟาร์มเนี่ยผมก็ได้มาซื้อฮาคิสังเกตไว้ก่อนนะ จากนั้นก็ได้เวลาออกเดินทางไปที่เกาะชาบอนดี้ และพอมาถึงก็ set spawn จากนั้นก็ได้เวลาฟาร์มเวลต่อ และในขณะที่ฟาร์มอยู่มอนพวกนี้ก็มาอีกแล้ว ผมก็เลยส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วงอีกรอบ และก็เข้าไปเก็บกล่องซึ่งก็เกลือเหมือนเดิมครับ เดาไม่ยาก จากนั้นก็กลับมาฟาร์มต่อ และหลังจากที่ฟาร์มไปอีกสักพักผมก็เริ่มเบื่อผลบิ๊กมัมแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางกลับเกาะแรก จากนั้นก็ได้มาซื้อกุญแจทองแดงสิบดอก แล้วก็สุ่มผลให้หมดเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้หวังให้มันได้ผลดีๆหรอกนะ แต่นี่คือสิ่งที่ผมได้ครับ ผมได้เป็นผลสายฟ้ามาซึ่งเป็นผลที่ผมมองว่าโคตรดี เพราะงั้นผมก็เลยกินเข้ามาทันที จากนั้นผมก็เห็นว่ามีคนเหมือนกำลังต้องการผลอยู่ เพราะงั้นผมก็เลยแบ่งผลไดโนเสาร์ให้เขา เพราะเข้าใจความรู้สึก และเหมือนว่าเขาจะอยากได้จริงๆด้วยแหละ ดูสิ รีบกินเลยนะ จากนั้นผมก็เริ่มเบื่อการฟาร์มแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยลองมาลงดันดูหน่อยก็แล้วกันนะ ซึ่งผมก็ลงไม่ผ่านนะ เพราะตัวบางเกิน โดนอะไรสะกิดนิดหน่อยก็ตายแล้ว และคุณดูความ โอ พี ของผลสายฟ้านี่สิ ใช้แค่สอง skill เองมอนก็ตายแล้วอ่ะ ต่างจากผลบิ๊กมัมเมื่อกี้เลยที่ต้องใช้ตั้ง สามสี่ skill และในตอนนี้ผมก็จะเน้นอัพเลือดเป็นหลักนะ เพราะผมวางแผนที่จะมีเลือดสักหมื่นสองหมื่นสามแล้วค่อยกลับไปลงดันอีกรอบ และหลังจากที่ฟาร์มอยู่ไม่นานในที่สุดผมก็ได้ขึ้นไปเวลพันสองร้อยห้าสิบแล้ว และก่อนที่ผมจะได้เดินทางไปฟาร์มในเกาะใหม่เนี่ยผมก็ได้กลับมาลงดันอีกรอบ และในรอบนี้ผมก็ได้หมวกฟางมาแล้วนะ ซึ่งก็เป็นของที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับสายผลเริ่มต้นอย่างเรา แต่สุดท้ายผมก็ลงไม่ผ่านอยู่ดี ซึ่งก็ไม่เป็นไรแค่ผมได้หมวกฟางมาก็ถือว่ากำไรแล้วล่ะ จากนั้นผมก็ได้เดินทางมาที่เกาะ เอ็น อี เอส Lobby set spawn แล้วก็ได้เวลาฟาร์มเวลต่อ และในขณะที่กำลังฟาร์มอยู่มอนพวกนี้ก็มาอีกแล้ว ซึ่งผมก็ได้ส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วงอีกรอบ แล้วก็เข้าไปเก็บกล่องซึ่งผมก็เกลืออีกแล้วอ่ะ ไม่ได้ทั้งธงไม่ได้ทั้งดาบลุงเหมือนเดิม จากนั้นก็ได้มีแชงเกิดอีกแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบเดินทางไปที่เกาะมันทันที และกว่าที่ผมจะมาถึงก็สายไปแล้วอ่ะ เพราะแชงมันใกล้จะตายแล้ว ซึ่งผมก็ทำ damage ไม่ทัน เพราะงั้นผมก็เลยกลับมาฟาร์มต่อก็ได้วะ และในขณะที่กำลังฟาร์มอยู่ผมก็เพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้ใส่โค้ดเลยนี่นะ เพราะงั้นผมก็ได้หาโค้ดมาใส่ให้หมดทันที และหลังจากที่ใส่เสร็จก็เหมือนว่าผมจะได้คูณสอง อี เอ็กซ์ พี มาด้วยนะ เพราะงั้นผมก็เลยรีบมาฟาร์มเวลต่อทันที และด้วยพลังแห่งคูณสอง อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็เลยทำให้ผมขึ้นไปเวลพันห้าร้อยได้อย่างง่ายดาย จากนั้นผมก็ได้ลองกลับมาลงดันอีกรอบ และหลังจากที่ผ่านความพยายามอย่างยากลำบากในที่สุดผมก็สามารถผ่านชั้นแรกได้สักที ใช่ครับที่ผมพยายามมาทั้งหมดก็แค่ชั้นแรกเอง และสุดท้ายผมก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี โอเคนะครับสำหรับจากกากไปเทพ King Legacy อี พี หนึ่ง ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ โดยส่วนตัวผมชอบคอนเทนต์แบบนี้มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกนะครับ เพราะว่ามันมันไม่จำกัดเวลาไงผมจะเล่นเท่าไหร่ก็ได้จะเล่นน้อยกว่าหรือเยอะกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ใช่ไหม และผมก็อยากจะถามทุกคนหน่อยว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับคอนเทนต์นี้ ชอบมากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า